สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark ทรี Channel ครับ มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ อย่างที่ทุกคนนะครับได้ติดตามมาเนาะก็จะเป็นรายการนะครับหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ นะครับ อันนี้อาจจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับก็คือเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาแล้วเนาะ เรามาดูซิว่าหุ้นที่เราติดตามมานะครับตัวไหน ไปต่อหรือตัวไหนว่า พอแค่นี้แหละ นะครับก็ take profit อะไรกันก็ทำให้มันเรียบร้อยนะครับ อ่าไปดูตัวแรกนะครับ ก็เป็นหุ้นนะครับ Global เนาะ ซึ่ง Global เนี่ยได้อานิสงส์มาเต็มๆเลยอันนี้เป็นตัวที่เราตีไว้นะครับ ได้อานิสงส์กับพวกช่วงน้ำท่วมนะครับแล้วเขาก็ยังไม่หลุด stop loss หรอกนะ แถม ข้อดีคือลงมาใกล้แนวต้านที่เอ้ยใกล้แนวรับลงมาถึงแนวรับที่เราจะรับด้วย สำหรับตัว Global เนี่ย ถ้าเป็นมาร์คนะครับมาร์คมองว่า ให้ไปต่อนะสำหรับตัวนี้นะครับใครที่มีนะรอเลยนะครับ จริงๆไม่ อาจจะ แนวต้านเนี่ยให้สูงนะ มาร์คให้สูงมากเลยนะที่ยี่สิบสี่บาททำไมถึงให้ยี่สิบสี่บาทเนาะ อ่าถ้า ดูจาก volume นะครับ volume เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมามากองกันอยู่ที่ราคา ยี่สิบจุดเก้า เนาะ มันเลยทำให้ มุมมองนะครับว่ามันยังเป็นในทิศทางเชิงบวกนะครับบวกกับตัวของ Global เองเนี่ยเขาก็ กลับตัวในคลื่นย่อยของเขาแล้วแหละนะครับแถมสะสมกำลังมาสักระยะหนึ่งเลยเนี่ยตั้งแต่อ่ะให้ดูนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาเนี่ยจนถึงเดือนตุลานะครับเขาก็สะสมกำลังอยู่ในโซนเนี้ย จนวันนี้เขาแบบขึ้นไปแล้วแล้วก็ไปยืนอยู่ข้างบนอันนี้ถือว่าถือว่าค่อนข้างสวยนะ ถือว่าค่อนข้างสวยแถมงบการเงินเนี่ยก็จะประกาศแล้วด้วยนะครับในตัว คิว สาม ยิ่งทำให้หุ้นมันดูน่าสนใจเข้าไปอีกนะครับในตัว global เนาะ ก็ลองดูครับถ้าเป็นมาร์กเนี่ย ตัว global เนี่ย อันนี้อันนี้พูดแล้วกันว่าตัวนี้มาร์กยังถืออยู่นะครับสำหรับตัว global เนาะเพราะมันยังไปต่อได้นะครับ อ่ามาดูต่อมาครับดูโฮม คู่หูคู่ฮาคู่แก๊งกันนะครับกับ global ดูโฮมเนี่ยจริงๆถ้าในวันที่เขาเบรกขึ้นไปนะครับ แล้ววันที่เขาย่อลงมาเนี่ย จริงๆถ้าจะเห็นแนวต้านที่มาร์กตั้งเอ้ยแนวรับที่มาร์กตั้งไว้ครับประมาณยี่สิบสี่บาท ตรงเนี้ยแนวต้านเนี้ยเห็นไหมว่ามันถึงมามาถึงแนวรับเราด้วย แล้วจากนั้นก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ย่อลงมาอีก สำหรับตัวดูโฮมนะครับก็ ก็ถือว่ายังน่าสนใจนะ ก็ยังให้ไปต่อนะสำหรับตัวดูโฮมนะครับก็ ทรงเขายังดีอยู่นั่นแหละแล้วแนวต้านนะครับก็อยู่ที่ยี่สิบหกบาทเนาะตอนนี้ราคามันอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด มันก็ยังเป็นขาขึ้นนะ มองว่าเป็นขาขึ้นนะครับในคลื่นย่อยนี้นะในคลื่นย่อยนี้ แต่โดยภาพรวมนะครับภาพรวมก็ยังยังมองว่าเป็นไซด์เวย์อยู่นะแต่ก็ยังน่าสนใจเนาะ ตัวถัดมาครับ สเต็กนะครับ หรือชิโนไทยที่เรารู้จักกันนี่แหละ สเต็กเนี่ยก็ อย่างที่บอกครับหุ้นที่เกี่ยวกับก่อสร้างเนี่ย อานิสงส์ของเขาเนี่ยยังไม่ได้เต็มๆแต่เขาจะได้เมื่อเปิดประเทศนะครับเขาจะได้ต่อก็ต่อเมื่อ อานิสงส์ที่เขาจะได้เต็มๆเนี่ยคือเปิดประเทศเลย เชื่อเลยว่าวันที่ หนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยตัวเนี้ย น่าจะมีแรงเข้ามาเนาะเข้ามาค่อนข้างเยอะ อ่ะก็หลังจากวันที่หนึ่งไปเนี่ย ตัวสเต็กเนี่ยก็ยังจะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ อ่ะถ้าในมุมมองนะครับ ตรงเนี้ย อ่ะถ้ามองย้อนกลับไปเนาะวันที่วันที่มาร์กแนะนำนะก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ในวันเนี้ยที่มาร์กแนะนำไปนะครับก็คือเขาลงมาถึงแนวรับที่มาร์กบอกแล้วแหละแล้วเขาก็ขึ้นแล้ว นะครับอันเนี้ย แนวรับเนี้ยอาจจะอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเชื่อว่าน่าจะน่าจะไม่ลงมาถึงแนวรับตรงนี้แล้วนะครับถ้าคนที่มีของแล้วเหมือนมาร์กนะก็ run trend ต่อไปเลยครับอันนี้ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีของนะ ก็แนะนำครับว่าให้ยก ให้ยกขึ้นมารอรับตรงนี้ครับ สิบสามจุดเจ็ด อันนี้จะเป็นราคาที่รอรับเนาะแต่ว่า ก็ยังยังไม่อยากอ่ะยังไม่อยากให้รับเท่าไหร่ เนาะในมุมมองมาร์กนะมาร์กยังไม่อยากให้รับนะครับรอให้เขาฟอร์มตัวชัดๆก่อน แล้วค่อยมารับก็ได้เนาะ อ่าตัวถัดมาครับ ซินเทคนะครับ อันนี้ก็หุ้นอสังหาเอ้ย ตัวถัดมาครับซินเทคอ่าซินเทคเนี่ยก็เป็น หุ้นในอุตสาหกรรมเหมือนกันนั่นแหละ นะครับ ก็สำหรับตัวซินเทคเนี่ย นิสัยของซินเทคเนี่ยถ้าคนที่ สังเกตดีๆนะ เขาจะเล่นตัวเองเนี่ยอยู่ในกรอบ อ่ะเขาจะเล่นตัวเองอยู่ในกรอบนี้ครับ หนึ่งจุดเก้าหก ถึง สองจุดหนึ่ง เขาจะเล่นอยู่ในกรอบนี้แหละ แต่ถ้ามองย้อนกลับไปมันก็จะทรงๆวิ่งๆอยู่ sideway มัน sideway มานานแล้วนะ หุ้นที่ sideway มานานเนี่ยมันก็จะน่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเขาเบรกขึ้นไปมันจะไปได้ไกลเนาะแต่ตอนนี้มันยังไม่ไป แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีของนะก็ ก็ลองดูครับต่ำกว่าสองบาทเนี่ย ราคานี้แหละต่ำกว่าสองบาท นะครับก็ถือว่าน่าสนใจ ลองไปทำการบ้านดูนะครับแต่ว่างบเขาอาจจะออกมาไม่ดีนะ เพราะว่าตอนที่เป็นโควิดเนี่ยเขา รายได้เขาหายไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว Syntec โอเคตัวถัดมา ดับเบิลยู เอช เอ ครับ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ย ถามว่าน่าสนใจไหม ในมุมมองยังน่าสนใจเพราะว่ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่เนาะแล้วเขาก็ลงมาพักตัวใน ในกรอบที่มันค่อนข้างชัด นะครับแต่ว่าอาจจะ หลุดแนวรับของเราลงมาแล้วแหละ นะครับแต่ถามว่าต้องถัวไหมตรงนี้แนะนำว่าไม่ครับเพราะว่า ทรงเขายังโอเคอยู่เนาะมันมีการเนี่ยครับขึ้นแล้วก็พักลงมาแล้วก็เบรกขึ้นไป แล้วก็ลงมาสะสมกำลังครับ เชื่อว่ายังสะสมกำลังต่อ นะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะก็ให้ไปต่อนะครับสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ ตัวถัดมา บี อี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม หรือว่าไอตัว Bangkok Express นะครับทางด่วนของเรานั่นเอง ทางด่วนเนี่ยจริงๆลงมาถึงแนวรับแล้ว แล้วอ่าวันศุกร์เอ้ยวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ เด้งกลับขึ้นไปเนาะแต่ก็ยังเปิดเป็นลบนะ แต่ภาพรวมยังเป็นขาขึ้นครับ ก็ยังน่าสนใจเนาะแนวรับยังให้เท่าเดิมครับ แปดจุดเก้า นะครับ ส่วน stop loss ก็ แปดจุดหกห้า เนาะแนวต้านไปรอเลยครับ เก้าจุดห้า ไปต่อครับ ตัวถัดมา บี ที เอส ครับโอ้ บี ที เอส เนี่ย อ่ะเห็นไหมครับ ทรงเขาจะค่อยๆไหลค่อยๆไหล เนี่ย จริงๆอ่ะชอบหุ้นประมาณนี้นะ คือเป็นหุ้นที่ขึ้นไม่ต้องหวือหวา แต่ว่า ขอให้แบบค่อยๆขยับไปขยับไปขยับไปแต่พอลงก็ค่อยๆขยับลงขยับลงเนาะเพราะว่าเวลาเรา stop loss เนี่ยเราจะได้ออกทันไง <laughs> แต่ว่าอันเนี้ย มันยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงจุด stop loss แต่ใกล้แล้วแต่สุดท้ายเขาก็กลับขึ้นไปครับในวันศุกร์อ่าเดี๋ยวให้ดูเป็น time frame ย่อยห้านาทีหน่อย นะครับ เห็นไหมครับว่า อ่า time frame ตัวห้านาทีเนี่ยมันก็ยังสะสมกำลังแล้วก็มี volume เข้าตอนท้าย peak มากมันมีการขึ้นนะครับพักลงมาสะสมไม่หลุด low นะครับแล้วก็ทะลุขึ้นไป เนาะแล้วก็ลงมาสะสมกำลังอีกดังนั้น stop loss ก็ควรเป็นตรงนี้แหละครับถูกแล้วส่วนแนวรับนะครับก็จริงๆตรงอ่าตรงเนี้ยถือว่าเป็นแนวรับนะครับ เก้าจุดสี่ห้า เนาะ ถือว่าเป็นแนวรับของเขานะครับ จริงๆมาร์กก็มีของในราคาประมาณนี้แหละ นะครับ ถัดมาโคแมนตัวนี้จะเห็นว่า เขามาสร้างฐานอยู่ข้างบนอ่ะ เอออันนี้ดีนะครับหุ้นแบบนี้ดี เนาะ แถมใกล้แนวรับเอาด้วยนะ ลงมาใกล้แนวรับที่ที่ที่ให้การบ้านไว้เนาะ ก็ลองดูครับหกจุดสองศูนย์นะครับ stop loss ขอเป็นแท่ง ตรงนี้เลยนะครับเปิด gap ตัวนี้หกบาทเนาะ stop loss เขา ส่วนแนวต้านก็เป็น หกจุดเก้าศูนย์ ครับอ่าลองวางแผนดูทีนี้มาร์คให้เพิ่มมาครับ สำหรับหุ้นที่เราจะเฝ้ากันในสัปดาห์หน้าเนาะ ก็คือตัวแรกครับตัวโอลินะครับโอลิเนี่ยติด เหตุผลที่มาร์คเลือกมานะครับเพราะว่าโอลิเขาติดติดสแกน ของมาร์คมาประมาณสามวันติดนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนาะสัปดาห์ที่แล้วเปิด เราเปิดกันสี่วันเนาะแต่ว่าเขาติดมาสามวันแสดงว่ามันเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะมีคนกำลังจับตามองเขาอยู่และ volume เขาเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับแต่ว่าไม่อยากให้ไล่ราคานะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่า เคยไล่ราคาแล้วก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อในแนวแนวรับของเขาแล้วก็ไปขายที่แนวต้านของเขาเนี่ยตัวนี้เหมาะนะครับเหมาะมากด้วย เนาะก็รอเขาย่อครับ สิบเอ็ดบาทรอเขาย่อลงมาให้เรารับเชื่อว่าย่อแน่นอนสำหรับตัวตัวโอลินะครับอ่าลองไปทำการบ้านกันดู นะครับ ตัวถัดมาครับ บี เอ็ม หรือ แบม นะครับตัวนี้ก็ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ติดสแกนมาบ่อย แล้วทรงของเขาเป็นทรงแบบอย่างนี้ด้วยที่มาร์คเคยบอกมาร์คชื่นชอบมากนะครับทรงที่มันเป็นรูปเหมือน เหมือนยิ้มอ่ะเหมือนคนกำลังยิ้มอยู่นะครับบอกว่าอ่ามามาเลือกชั้นสี่มามาดูชั้นสี่นะครับ ก็ สำหรับตัวแบมนะครับถ้าคนที่สนใจเนาะรอเขาย่อลงมาสิบเก้าบาทนะครับ ส่วนแนวต้านไปเจอกันเลยครับยี่สิบบาทสำหรับแนวต้านส่วน stop loss นะครับให้เป็น สิบแปดจุดสอง ครับ ในตัว stop loss ถัดมาครับ ไอ ไอ จี ไอ ไอ จี นี่ก็ติดบ่อยประมาณสามวันเช่นเดียวกันนะครับ ไอ ไอ จี ไอ ไอ จี เนี่ยทรงสวย พูดได้เลยว่าทรงสวยมากแต่ว่างบไม่สวยกับทรงเลย <laughs> นะครับ งบเนี่ย จริงๆหลายคนบอกว่าหุ้นที่มันแบบ หุ้นที่มันแบบ อ่าจากกำไรกำไรอยู่แล้วรายได้หายไปนะครับแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาเนี่ยมันเป็นหุ้น turnaround หรือเปล่าจริงๆมันยังมามองว่ามันยังไม่เชิง turnaround นะเพราะว่ากำไรเขาไม่ได้เติบโตแบบ ค่อนข้างชัดอะอ่ะถ้ามองจาก คิว สอง ใน ในปีที่ผ่านมาเขาอาจจะเติบโตขึ้น สิบล้านนะครับ คิว สาม เนี่ยถ้าเราหวังเนาะเราก็ต้องหวังไปที่สามสิบสองล้านถูกไหมมันต้องโตขึ้นสองเท่าถูกไหม แต่ว่าใกล้ใกล้วันประกาศงบแล้วเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวมาจะมาอัปเดตให้ฟังเนาะว่าเป็นยังไงแต่ทีเนี้ยเรามาดูตัวนี้กันก่อน ตัวเนี้ย ไอ ไอ จี เนี่ยแนะนำว่า ถ้าเขา ลงมาย่อถึงตรงเนี้ย ขอยกแนวรับขึ้นไปเลยนะครับ แนวรับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ครับส่วน stop loss เนี่ย ขอเป็นแนวต้านนี้นะ stop loss เนี่ยคือสามสิบหกบาทครับส่วนแนวต้านคือ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรค่านะครับแก่การ เฝ้า ตัวไหนที่เราจะต้องแบบจับตานะครับ อ่ะสำหรับ global เนี่ย มาให้เป็นสีส้มนะ สำหรับดูโฮมนะครับ ดูโฮมดูโฮมยังน่าสนใจนะครับ สเต็กสเต็กยังน่าสนใจครับ ซินเทคน่าสนใจครับ ดับเบิลยู เอช เอ ขอเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ บี อี เอ็ม น่าสนใจครับ บี ที เอส ก็ยังน่าสนใจครับโคแมน โคแมนน่าสนใจครับ โอลิโอลิให้เป็นสีส้มนะครับเพราะว่ายังไม่ย่อเนาะ แบมแบมยังไม่ย่อให้เป็นสีส้มครับ ไอ ไอ จี ไอ ไอ จี ยังไม่ย่อให้เป็นสีส้มครับ อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ หุ้นการบ้านรายสัปดาห์นะครับประจำ สัปดาห์สุดท้ายนะครับของเดือนตุลาคมนั่นเองเนาะก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่อง Mark T Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์นะครับเข้ามาว่า มีหุ้นตัวไหนที่เรา อยากรู้เกี่ยวกับอะไรในหุ้นตัวนั้นนะครับก็ หรือมีการบ้านตัวไหนที่เราวางแผนมาแบบนี้ ในมุมมองของมาร์คมาร์คคิดว่ายังไงนะครับอันนี้มาร์คก็จะมาแชร์ให้ฟังเนาะ จริงๆมาร์คก็จะมีทำการบ้านหุ้น หลายแบบแล้วกันแต่ว่าส่วนส่วนใหญ่ที่เอามาแชร์เนี่ยจะเป็นตัวที่ ต้องเลือกมาแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ใน favorite บางตัวเนี่ยมาก็ถืออยู่ด้วย เนาะก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ อ่าแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับ ก็หวังว่า เราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับก็ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ